สวัสดีครับ วันนี้เกียรติโพสต์ไปเรื่อยและ สาวแต่บ่าวต้นพาลุยนะครับ พามาหาเห็ดกันที่ บ้านตะเกา นะครับ เห็ดผึ้งขม
เห็ดเพิ่งออก
นี่ มองเห็นด้วย <laughs> เดี๋ยวพวกเราจะหากันเลยนะครับ เดี๋ยวเราพักทานข้าวกันก่อน เราจะเข้าไปหากัน
แต่ว่าสเตกลัวไม่ได้เห็ดสเตก็เลยรีบมาก่อนเขาเลย
<laughs> นะครับ เห็ดผึ้งขม นี่ สามดอก ยังไม่ค่อยงอกเยอะนะครับกำลังเริ่ม นี่ครับ 3-4 ดอกตรงนี้ ทางนี้ด้วย2 ดอก 3 ดอกครับ นี่ เอา กันเลย นี่ครับ ดอกสวยๆ ป๊ก นี่ครับ ดอกสวยๆงามๆ นี่ ดอกสวยๆเลย นี่ครับ นี่ครับ หมูน้อยๆนี่ ตรงนั้นหนึ่งดอก ดอกสีม่วงเห็นไหมครับ เก็บกันเลย ดอกสวยๆกำลังสวยๆเลย แต่ฝนเพิ่งตกนะครับตกมาน่าจะ 3-4 วันแล้วมั้ง เห็ดเลยเริ่มงอก ตัดขาก่อน อีก 2-3 ดอกนะครับนี่ จึ๊บ ทางนี้ด้วย ดอกสวยๆละออ มันมีตรงนั้น นี่ สองดอก สามดอก มีเล็กๆด้วยนะครับ เอาไว้ นี่หนึ่งดอก นี่ด้วย ครับนี่ น่ารักน่ารัก นี่ นี่ครับ ใช่ตะมุตะมิ สวยมาก นี่ นี่ครับ ดอกสวยๆ ตรงนี้ด้วยหนึ่งดอก อันนี้เก็บไว้ ทางนี้ด้วยนี่ กำลังเกิดนี่ครับ นี่ด้วยนี่ แล้วก็ ฝั่งนี้ กำลังสวยเลยตะมุตะมิ เก็บกัน อะไร นี่ครับ นี่โห ดูสิดูดอกเขาสิ นี่นะ นี่ แล้วก็ทางนี้อึบ หลายดอกเลย นี่ อ๋อทางโน้นนู่น น่าจะอ้อมจอมปลวกนี้เลยครับอยู่ฝั่งโน้นด้วยนู่น เดี๋ยวเอาอันนี้เข้าตะขึ้นตะกร้าก่อน ตัดขาก่อน นี่ครับ กำลังจะเดินอ้อมไปจอมปลวกฝั่งโน้น มาเห็นตัวนี้ด้วย สองดอก ไหน หนึ่งดอก เดี๋ยวจะไปเก็บตรงนั้นกัน ตรงนู้น
เก็บเลยแหละ
นี่นะครับก็นั่นแหละเก็บเลย นี่นะครับ นี่ด้วย
เก็บตรงนี้ก่อน โอ้ยน้ำ เกี่ยวน้ำมันด้วยทำไม
นี่นะครับยังสวยเลย
ถ่ายที่อยู่ที่ฉัน
นี่ สวยงาม ไหนนี่ แต่
นู้นดอกหนึ่งฝั่งนู้น
แต่ นู่นข้างบนนั้นด้วยนะ
ข้างบน สามดอก
เห็นปะ นู่นน่ะ นี่นะครับ ดอกสวยๆเลย อ่อนละมุนละไม นี่ด้วยนะครับ นี่ ว้าว อันนี้ด้วย ท้อนแสงนะครับ อู้นู่น มองมาจากทางนั้นไม่เห็นนะครับมองมานั่งทางนี้เห็น นี่ดอกสวยๆตะมุตะมิเห็นไหม นี่
มันจะเข้าป่าน้ำยังไงยังชอบออกอยู่ตามป่าน้ำอย่างนี้
ใช่ใช่
ไอ้เหี้ยเนี้ย ไอ้ที่มาปีก่อนก็ป่าแบบนี้พี่เกียรติ
อ๋อนี่
มุดน้ำอย่างนี้
นี่ครับมันออกรกมากเลยนะครับ มีแต่ป่าน้ำที่เป็นเถาวัลย์เสด็จเต็มเด้งตี เมื่อกี้ข้างในเนาะ
โอ้ไม่เสียงไหมเนาะ
นี่ เลยนะครับ นี่
พี่เกียรติ
ฮะ
ไม่เสียงเข้าไปตรงนี้
<laughs> เข้าไปเลย เห็นก็เข้าไปเลย
มันนี่น่ะดอกนึง
นี่
ดอกข้างล่างอีกดอกนึง
รกอย่างนี้เลยครับ แบบนี้เลย มันเป็นหนาม มันเห็นอีกดอกอยู่นู้นอีกดอกนู้น
ลองดูดี
นี่ครับของงอกอยู่ เนินจอมปลวก นี่ หนึ่งดอก ไปกัน สองดอก เมื่อกี้เห็นตรงไหน ครับ
น้ำมัน
สามดอกอะไรนะแต่
น้ำมัน
มี
ที่แรกมาไอ้เมย์
สี่ดอก อู้นู่นกระเด็นออกมาจากตะกร้า นี่นะครับ นี่ ท้อนแสง
เป็นที่เป็นยังก็ไม่รู้
เอา ยาไอยาทาใช่ไหม
จ้ะ
อันนี้ดอกหนึ่ง สามดอกสวยๆ อยู่บนเนินจอมปลวกเหมือนเดิม อะไร อะไรอะไร อะไรตอด ฮะ ออกไปทายนั่นก่อน
ต้นว่า
ตอนนี้ก็3 โมงเช้าแล้วนะครับเราออกมาพักทานน้ำทานอะไรเดี๋ยวเราจะเข้าไปหาต่อ
ไปก็ยังไปไกลยังบ่อยากไป รอบแรกครับ
นี่รอบแรกครับ เห็ดเยอะแยะเลย
เอาตะกร้าแกกล้องกัน
เนี่ยคนนี้หมานสุดเลยสาวแต่สุดยอด คนนี้อัจฉริยะในการหาเห็ดจริงๆ เราเดินตามเขาแล้วก็เราก็อิจฉาเขา
ของยายต้องให้แต่ลงจังสิแม่น
บางครั้งอยากวิ่งลัดไป ก่อนหน้าเขานะครับ
แต่ลงปุ๊บแล้วเอาล่ะ
แต่ไปไม่ได้มีแต่น้ำ <laughs> อย่างเยอะเลย สุดยอดคนนี้หมานจริง
เพิ่นหาเห็ดโผแล้วนั่งอยู่หันเนาะ
เดี๋ยวเราพักกันแล้วเราก็จะไปหากันต่อนะครับ
ต้นไทยเขาเรียกว่าต้น
ว้า
บ่ต้องโทษ
นี่สวย
ต้นไทยนะ ต้นโทษ
อันนี้สวยมากเลยครับนี่มีประมาณ
อิ่มแล้วแหละสมูนึงอ่ะอิ่ม
อิ่มตัว
นี้อย่างเยอะเลยนะครับ
อิ่มเลยเดี๋ยว
กำลังเยอะเลย
อยู่บ้านก็มีอยู่หมู่หนึง
เที่ยงคืนคืนนี้บอกดิเที่ยงคืนนี้
ใช่เที่ยงคืนคืนนี้มาเก็บกันเลยนะครับ
จะมีแต่ดอกยังสิละวะเนี่ย
แม่น
เตรียมไฟมาคนละ3 หัว
บ่ต้องส่องดอก